การทำงานย่อมเกิดความผิดพลาดกันได้ แต่ต้องระวังอย่าให้ความผิดนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆ ควรรีบแก้ไข หากเมินเฉยจะเข้าข่ายผิดซ้ำคำเตือน อาจถูกเลิกจ้างและไม่ได้รับค่าชดเชย คดีนี้เกิดขึ้นในศูนย์สุขภาพแห่งหนึ่ง ลูกจ้างทำงานผิดพลาดบ่อยครั้ง จนผู้จัดการเรียกมาพบและตักเตือนด้วยวาจา แต่ลูกจ้างกลับไม่สนใจ แถมยังไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อให้ปรับปรุงตนเอง และแก้ไขในความผิดพลาดนั้น ลูกจ้างยังคงทำผิดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆอีกหลายครั้ง จนนายจ้างออกหนังสือเตือน เพื่อแจ้งให้ลูกจ้างทราบว่าฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และคำสั่งของนายจ้าง ต่อไปภายหน้าจะไม่กระทำผิดในเรื่องเดียวกันอีก ในที่สุด นายจ้างตัดสินใจเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชย เพราะพฤติกรรมของลูกจ้างยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง คดีขึ้นสู่ศาลในที่สุดศาลตัดสินว่าการกระทำความผิดของลูกจ้างต่อผู้บังคับบัญชา โดยนายจ้างได้ตักเตือนลูกจ้างด้วยวาจาและหนังสือหลายครั้ง พอที่จะให้ลูกจ้างเข้าใจการกระทำผิดของตนได้ อีกทั้งลูกจ้างยังคงฝ่าฝืนคำสั่งของนายจ้าง อันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม นายจ้างจึงมีสิทธิ์เลิกจ้าง โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย
ศาลฎีกาในคดีนี้ท่านเห็นว่า ลูกจ้างฝ่าฝืนคำสั่งนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว ลูกจ้างยังคงกระทำความผิดในเรื่องเดียวกันซ้ำอีกในกำหนดเวลา1 ปี นับแต่วันที่ลูกจ้างกระทำความผิดตามหนังสือเตือนนายจ้างจึงมีสิทธิ์เลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามมาตรา 119 วงเล็บ 4 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ค่ะ
ผิดเป็นครูแต่ต้องเรียนรู้เพื่อแก้ไขและป้องกัน ไม่ให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ มิฉะนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของการทำงานของคุณ ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทั้งช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน